สวัสดีครับ กับผม ซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง และก็เรื่องของ Astrology ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย จากที่ผมได้พยากรณ์ สิบสอง ราศีไปแล้วนะครับ ในเอ่อของปี สองห้าหกศูนย์ ทั้งหมด ว่าในช่วงที่ดาวใหญ่ๆ มันย้ายถึง สาม ดวงก็คือดาวพฤหัส หรือเอ่อจูปิเตอร์ ดาวราหู แล้วก็ดาวเสาร์หรือ Saturn ได้ย้ายเปลี่ยนแปลงราศีในช่วงปี หกสิบ นะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง มาในคลิปนี้ผมจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงาน ว่าในปี สองห้าหกศูนย์ ที่จะถึงตรงนี้นั้น ธุรกิจการงานและอาชีพใดที่จะรุ่ง และธุรกิจการงานหรืออาชีพใดที่จะร่วง และเที่ยวนี้เป็นของชาวลัคนาราศีกุม หรือชาวราศีกุมนั่นเองนะครับ ธุรกิจของชาวราศีกุมนะครับ หรือลัคนาราศีกุมที่จะรุ่งเรืองมากๆในปี สองห้าหกศูนย์ มีดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ธุรกิจที่คุณทำกันใน Family ในครอบครัว ถ้าคุณมีความคิดริเริ่มจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างในครอบครัวของคุณ ใน Family ของคุณ ปี สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้มีโอกาสที่จะรุ่งเรืองมาก ย้ำนะครับว่าทำกันในครอบครัว เช่น สามีทำกับภรรยา เอ่อ ตัวคุณเองทำกับพี่คุณหรือน้องคุณหรือญาติคุณแม่คุณพ่อคุณ อะไรแบบนี้ครับ ในปี สองห้าหกศูนย์ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดี จะรุ่ง แต่อย่างที่บอกแล้วครับ ปี เอ่อ สองห้าหกศูนย์ สำหรับชาวราศีกุมจะเหนื่อยนิดนึง แต่ยังไงก็ขอให้คุณได้เริ่มลงมือทำนะครับ ได้เริ่มลงมือทำ รับรองว่าสำเร็จแน่ๆ สอง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของ เอ่อ งานอิสระต่างๆ ใครที่จะเริ่มต้นเป็นฟรีแลนซ์สำหรับชาวราศีกุมในปี สองห้าหกศูนย์ คุณจะได้รับการตอบรับจากกลุ่มลูกค้าของคุณอย่างดี อย่างดีมากนะครับ อันที่สาม ท่านที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ เหล็กโลหะหรือว่ารถยนต์ในปี สองห้าหกศูนย์ จะดีมากเช่นกัน ต่อไปท่านที่อยู่ในธุรกิจที่เกี่ยว เอ่อ ในงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เอ่อ เดินทาง สจ๊วต แอร์โฮสเตส ล่าม เอ่ อ ไกด์หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับ Import Export ในปี สองห้าหกศูนย์ สำหรับชาวราศีกุมที่อยู่ที่ธุรกิจเหล่านี้ไม่ว่าคุณทำมาก่อนหน้านี้ หรือว่าจะเริ่มทำในปีนี้ รุ่งแน่นอน นิสิตนักศึกษาที่จะไปสอบ นะครับ หรือใครก็ตามที่จะไปสอบเป็น แอร์โฮสเตส เป็นสจ๊วต คุณอาจจะเคยสอบมาแล้ว สองสาม ครั้งแล้วมันวืดมัน fail ครั้งนี้ไปสอบใหม่นะครับ ชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้แน่นอน นะครับ คุณจะผ่านทั้งเรื่องสัมภาษณ์ข้อเขียนสุขภาพอะไรต่างๆ ปีนี้จะผ่านฉลุยไปสอบเลย นะครับ สำหรับธุรกิจที่จะร่วงสำหรับชาวราศีกุมในปี สองห้าหกศูนย์ หนึ่ง ท่านที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกเงินเชื่อ ต้องระวังมากๆนะครับ จะเฟล ท่านที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ ติดต่อกับคนในวงราชการน่ะ นะครับ ก็จะเฟล มันจะดีช่วงหนึ่งแล้วก็จะเฟล อันที่สามคือท่านที่อยู่ในอาชีพ เอ่อ ทนายความผู้พิพากษา เอ่อ เกี่ยวข้องกับงานด้านกฎหมาย หรือเกี่ยวข้องกับระบบราชการ ปีนี้คุณจะเจอคู่แข่ง จะเจอคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึก ไม่แฮปปี้ หรือการงานของคุณมันถูกดองอยู่ มันจะดีช่วงสั้นๆ แต่สุดท้ายแล้วคือมันจะเฟล สามอย่างนี้สำหรับชาวราศีกุมในปี สองห้าหกศูนย์ ท่านที่ทำอยู่แล้วหรือทำมาก่อนหน้านี้หรือว่ากำลังจะเริ่มต้นจะเฟล แล้วคุณจะไปสอบ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย หรือว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของไปสอบที่เกี่ยวข้องเรื่องนิติศาสตร์ เอ่อ นิติศาสตร์ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนี่แหละครับ ก็ จะเฟล หรือไม่ก็คือไปสอบแล้วต้องไปสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งถึงจะผ่าน อันนี้คือคำพยากรณ์ทั้งหมดของชาวราศี กุมนะครับ ลัคนาราศีกุมในปี สองห้าหกศูนย์ เกี่ยวข้องกับอาชีพการงานที่จะรุ่งและร่วง ส่วนอาชีพที่ผมไม่ได้พูดถึงนั้นก็ให้ฟังตามที่ผมได้พยากรณ์โดยรวมมาแล้วในปี สองห้าหกศูนย์ ทั้งหมดนะครับ กับผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาท่านไปก่อน สวัสดีครับ